ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour, chers auditeurs. Bonjour, Aliette.
Bonjour, bonjour Aurai.
Ça va, Aliette?
Ça va, merci. Et vous?
ท่านผู้ฟังคงได้ยินเราทักทายกันนะคะ ก็คงจะจำรูปแบบการทักทายได้ เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ฟังแล้วก็ได้พูดซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นตอนนี้ขอเรียนเสนอแนะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังที่สนใจภาษาฝรั่งเศสมีเพื่อนนะคะที่สนใจเหมือนกัน หรือว่าเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยกัน ก็ควรจะได้หัดทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆเช่นนี้แหละค่ะ นอกจากหัดใช้ Bonjour แล้ว ถ้าเพื่อนสนิทกันก็เปลี่ยนเป็นอะไรจำได้ไหมคะ
Salut Aurai.
Salut Aliette.
Ça va Aurai?
Ça va, merci. Et toi?
Oui, oui.
ท่านผู้ฟังคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้พบกับ l'alphabet français คืออักษรภาษาฝรั่งเศส แล้วก็คุณอาลียัตได้ออกเสียงให้ฟังตั้งแต่ R B C D นะคะ ในตอนแรกๆเราอาจยังจำไม่ได้ ยังใช้เป็น A B C D ของภาษาอังกฤษก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฟังไปทีละน้อยแล้วเราก็จะชินด้วยกันเอง และในตอนท้ายรายการเราก็ยังได้พูดตามประโยคต่างๆ คำต่างๆ ที่เขาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่นี้เรื่องของการออกเสียงนี่นะคะ เราก็คงจะออกเสียงได้ชัดเจนแล้ว เนื่องจากได้พูดตามในกล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะ เสียงในภาษาฝรั่งเศส มันมีเสียงที่เราออกค่อนข้างลำบาก เนื่องจากว่าไม่มีในภาษาของเรา อย่างเช่น เสียง V คือตัว V ของภาษาฝรั่งเศสตัว V ของภาษาอังกฤษ การออกเสียงคล้ายๆภาษาอังกฤษนะคะ คือใช้ฟันบนแตะกับริมฝีปากล่าง เหมือนจะออกเสียงวอแหวนออกมาด้วย ซึ่งก็มีเสียงสั่นสะเทือนเล็กน้อย เราที่เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว เสียงนี้จะออกได้ค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ที่เริ่มต้นเรียนมักจะออกเป็นวอแหวน เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นผู้ที่ฟังรายการนี้ต้องไม่ออกเป็นวอแหวนนะคะ วอแหวนในภาษาฝรั่งเศสไม่มี แต่เป็น V เราจะมาพบคุณอาเลียสค่ะ
Répétez après moi. Ça va? Ça va? Vous. Vous. Sylvie.
Sylvie.
เสียงอีกเสียงหนึ่งที่ไม่มีในภาษาไทย แต่ว่าคล้ายกับภาษาอังกฤษเสียง j เสียงนี้คล้ายๆกับจอจาน แต่ว่าม้วนลิ้นเล็กน้อยนะคะ มีเสียงสั่นสะเทือนเสียง j
Répétez. Bonjour. Bonjour. Monsieur Desgranges. Monsieur Desgranges.
ตอนนี้ก็มาถึงเสียงสระ ซึ่งที่จริงเสียงนี้เป็นเสียงที่ค่อนข้างมีปัญหา แต่ว่าคงไม่มีปัญหาสำหรับเรานะคะ ที่ติดตามรายการนี้ เพราะว่าเราได้ยินเสียงอยู่บ่อยๆ เพียงแต่ไม่ทราบว่าจะออกเสียงอย่างไร แต่ว่าในตอนนี้จะให้เป็นข้อสังเกตค่ะ เสียง u u การออกเสียงนี้ใกล้เคียงมากๆกับการที่จะออกเสียงดังนี้ค่ะ คือเราจะทำปากกลม เก็บปากกลมๆนั้นเอาไว้ แล้วก็เปล่งเสียง e ออกมา บางคนเขาก็บอกให้เสียง อือออกมา ลองทำดูนะคะ ทำปากกลมๆ แต่พยายามเปล่งเสียง e ออกมา เรามาฟังเสียงคุณอริยัตค่ะ
Essayez de répéter après moi.
คุณอริยัตบอกว่า essayer แปลว่าให้พยายาม คือพยายามที่จะ répéter après moi พยายามพูดตามฉัน
Salut. Salut. Tu. Tu.
เสียง u นี้จะใกล้เคียงกับเสียง u ที่เรารู้จักกันในภาษาไทย ดังนั้นเรามักจะออกเสียง u เหมือนกันหมดเลยเมื่อสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาฝรั่งเศสทางตัวเขียนอะไรอย่างนั้นนะคะ ทำให้ความหมายนั้นเปลี่ยนไป พยายามออกเสียงตามที่แนะไว้นะคะ เนื่องจากว่าเสียง อูกับ อูนั้นใกล้กันมาก คราวนี้เรามาฟังแล้วก็พูดตามเสียงคู่นี้ด้วยกันค่ะ
Et essayez de répéter. Nous, nu. Nous, nu. Vous, vu. Vous, vu. Jour, jure. Jour, jure. Loup, lu. Loup, lu.
สำหรับคำสุดท้ายคือ jour กับ jure มีเสียง r ท่านผู้ฟังคงออกเสียงนี้ได้โดยอัตโนมัติมาแล้ว จากการได้พูดได้ฟังมาหลายครั้งตั้งแต่ตอน Bonjour แต่ขอให้ข้อสังเกตการออกเสียงนี้นะคะ ซึ่งไม่มีทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เสียงเออเวลาออกเสียงนี้ให้เราวางปลายลิ้นไว้ที่โคนฟันล่าง ทำเลยนะคะ วางปลายลิ้นไว้ที่โคนฟันล่าง แล้วลิ้นนั้นไม่เคลื่อนที่เลย เปล่งเสียงออกมาจากลำคอเหมือนกับเออคอควายนะคะ ทีนี้เคยมีผู้แนะนำบอกว่าเหมือนกับเราเอาน้ำใส่ในปากไปถึงคอแล้วแหงนหน้าขึ้นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงออกมา ข้อสำคัญก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็นชาวปารีสอย่างเช่นก็จะบอกปารีเสียงมันจะเบาๆ แต่ถ้าหากว่าบางครั้งจะเป็นปารีออกมาชัดเจน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังพยายามเอาปลายลิ้นวางไว้ที่โคนฟันล่าง แล้วเปล่งเสียงออกมาได้ตัวเอออย่างชัดเจนเลยค่ะ
À vous de répéter. Bonjour. Bonjour. Merci. Merci. Au revoir. Au revoir.
ทั้งหมดนั่นก็เป็นการออกเสียงซึ่งมีความสำคัญมากในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ซึ่งการสื่อสารนั้นเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นการพูดการคุยกันนะคะ แล้วก็มีการเขียนตัวอักษรที่เราเรียกว่าอัลฟาเบต ครั้งที่แล้วก็ได้เรียนให้ทราบว่าเขียนเหมือนตัวภาษาอังกฤษ ตัวอักษรของภาษาฝรั่งเศสตัวเดียวเนี่ยอาจจะออกเสียงต่างกัน เมื่อผสมกับสระตัวอื่น อย่างเช่นตัว C คือตัว C ของภาษาอังกฤษ จะออกเสียง S เมื่อนำหน้าสระเอก็คือ e ของภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่น merci แล้วก็มีตัว e คือตัว e ของภาษาฝรั่งเศส และตัว i ของภาษาอังกฤษ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ s อยู่หน้าตัว r คือตัว a ของภาษาอังกฤษ แล้วก็อยู่หน้าตัว o มี o เนี่ยนะคะที่เสียงเหมือนทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศส แล้วก็ตัว u จะออกเสียงเป็นเกเหมือนกับกอไก่ เช่นที่เรารู้จักกาแฟไงคะ คือกาแฟ แต่ตอนนี้มีอีกถ้าว่า C นั้นอยู่คือตัว S อยู่ข้างหน้าตัว R ตัว O ตัว U แต่เราต้องการจะให้ข้อออกเสียง S ก็ใส่เราเรียกว่าใส่เซดี คือเหมือนกับตัวตะขอข้างล่างของเลขห้านะคะ นึกออกไหมคะ อย่างน้อยสุดในเอกสารประกอบการรับฟังมี ท่านผู้ฟังก็จะเห็นเช่นคำว่า ça va ça va ไงคะในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะว่าเราที่เราจะบอกชื่อคนชื่อสถานที่โดยเฉพาะเวลาที่โทรศัพท์ถึงกันอย่างเงี้ยบางทีคนฟังไม่ออกว่าเราพูดคำนั้นเนี่ยหมายถึงอะไรเขาจะให้สะกดทีละตัว แม้จะสะกดทีละตัวบางทีก็สับสนกันเหมือนกัน เขาก็มักจะบอกว่าอย่างเช่น ตัวนี้มันชื่อเมืองหรือชื่อคน อย่างเช่นบอกปอลสะกดให้ฟังหน่อยซิแล้วก็สะกดว่า P A U L ในภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษกัน P R U L คนก็ยังสับสนอีกนะคะ อาจจะฟังเปเป็นเดจึงต้องหาวิธี อย่างเช่น P Paris A Amsterdam U Yougoslavie หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น P Paris A Amsterdam แล้วก็ L เป็น London แบบนั้นนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสก็เช่นกัน มักจะได้ยินเขาบอกว่าตัวอักษรนั้นๆเหมือนกับชื่อคน คือส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราจะสะกดให้ฟัง ก็เป็นคนที่พูดภาษาเดียวกันแล้วนะคะ อย่างเช่น P comme Paul คำว่า comme แปลว่าเหมือนนะคะ บอกว่า P ก็เหมือนกับปอลไง อ๋อ เขียนตัวตัว P ขึ้นต้นนั่นเอง คุณอาริยัตจะหาตัวอย่างให้ว่าเริ่มต้นจากคำว่า France คือประเทศฝรั่งเศสนั้นจะสะกดอย่างไร เธอก็จะนำเอาตัวข้างหน้าตัว F ตัว R ตัว R ตัว N ตัว C ตัว E เปรียบกับชื่อของคนฝรั่งเศสนะคะ
France. F comme Fabienne. R comme Renaud. A comme Aliette. N comme Nathalie. C comme Cécile. E comme Eugène. F R A N C E. France.
ท่านผู้ฟังคงจะค่อยชินกับ Alphabet du français แล้วนะคะ คือตัวอักษรภาษาฝรั่งเศส เราลองมาหาคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรต่างๆ เป็นคำที่เราพบกันแล้วทั้งสิ้น คุณอาริยัตจะให้ตัวอักษรคือตัวเดียวเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟังก็หาว่าไอ้คำขึ้นต้นตัวอักษรที่คุณอาริยัตให้อ่ะ มันมีคำว่าอะไรนะที่เราเคยพบมาแล้ว อย่างเช่นบอกว่า V ท่านผู้ฟังก็คงจะบอกว่า V comme ça va เพราะว่าคำว่า va คำขึ้นต้นคือ V เริ่มเลยนะคะ
B comme... euh, B comme bonjour. Oui, c'est ça. Attention, C... C comme... euh, C... C comme café. M... M comme... euh, M comme merci. Oui, oui. S... S comme... Comme salut. Salut.
ท่านผู้ฟังคงจำกันได้จากครั้งที่แล้วนะคะว่าเราจะใช้ salut เฉพาะกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็สนิทกันมากๆ และเราจะพบ salut เราจะใช้กับชื่อบุคคลต่างๆนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น
Salut, Ouraï, salut Philippe.
การทักทายผู้ใหญ่นั้นนะคะ ขอย้ำเพราะว่าในตอนนี้เรามุ่งเน้นที่จะให้คนที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ จะได้ฟังซ้ำไปซ้ำมานะคะตามปกติเวลาที่เราใช้เราใช้ Bonjour กับผู้ใหญ่ แล้วก็จะลงท้ายด้วย Madame Monsieur Mademoiselle เป็นการแสดงความสุภาพ อย่างเช่น ครั้งที่แล้วได้ยกตัวอย่าง เช่นการทักทายกับครูอาจารย์ที่สอนภาษาฝรั่งเศส หรือว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานอะไรอย่างนั้น เราควรจะใช้คำเหล่านี้ให้ชินเวลาพูดเวลาถาม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราเป็นการลักษณะเหมือนกับเราพูดไม่มีหางเสียงที่เขาว่ากันนะคะ
Bonjour madame, bonjour mademoiselle.
ท่านผู้ฟังคงจำบทสนทนาหรือว่า dialogue ที่พบกันมาในครั้งก่อน เพราะว่าเป็นการทักทายที่ง่ายๆ การถามว่าสบายดีหรือ รวมทั้งการตอบของผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่นะคะ
Bonjour, monsieur.
Bonjour madame, ça va?
Ça va, merci. Et vous? Bonjour, monsieur.
Bonjour madame, ça va?
Ça va, merci. Et vous?
ทีนี้จำได้ไหมคะว่าถ้าเพื่อนทักทายกับเพื่อน โดยใช้ salut แทน bonjour นะคะ
Salut Paul, ça va?
Salut Sylvie, ça va bien? Et toi?
Salut Paul, ça va?
Salut Sylvie, ça va bien? Et toi?
นอกจากนั้นเราก็ยังได้พบการเรียกชื่อสกุลหรือว่านามสกุลของผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก โดยที่ใช้คำว่า monsieur madame mademoiselle นะคะ แล้วก็เป็นการอำลาคือใช้คำว่า au revoir
Au revoir, mademoiselle Martin.
Au revoir, Pierre.
Au revoir, mademoiselle Martin.
Au revoir, Pierre.
ยังจำบทสนทนาในร้านกาแฟโอกาเฟได้ไหมคะ เป็นตัวอย่าง dialogue ที่ใช้ภาษาง่ายๆ โดยเฉพาะการถามและการตอบโดยที่ใช้คำคำเดียวกัน แต่การขึ้นเสียงสูงแล้วก็ลงเสียงต่ำทำให้กลายเป็นประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบนะคะ
Bonjour madame Ledoux.
Bonjour, monsieur Maurice. Ça va?
Ça va bien, merci. Et vous?
Ça va. Un café?
Un café. Bonjour madame Ledoux.
Bonjour, monsieur Maurice. Ça va?
Ça va bien, merci. Et vous?
Ça va. Un café?
Un café.
ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ที่สนิทกัน เราก็สามารถใช้ salut แทน bonjour ด้วย แต่เฉพาะที่สนิทกันนะคะ ขอย้ำ เหมือนกับตอนที่เราพบกันมาครั้งที่แล้ว พ่อสองคนต่างก็ไปรับลูก แล้วก็มีการทักทายกัน
Oh, Pierre, ça va?
Salut Marc, ça va? Et toi?
Ça va bien,
ที่นี่
merci.
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็มความถี่
Oh, Pierre, ça va?
เก้าสิบ สองเมกะเฮิรตซ์
Salut Marc, ça va? Et toi?
Ça va bien, merci.
แล้วก็ยังได้พบการที่คนพาไปส่งบ้านโดยให้ติดรถไปด้วย มีการร่ำลากันแล้วก็การขอบคุณ
Au revoir, Monsieur Desgranges.
Au revoir, Madame Legrand. Et merci.
Oh. Au revoir, Monsieur Desgranges.
Au revoir, Madame Legrand. Et merci.
Oh.
ถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะว่าการใช้ salut ของผู้ที่สนิทสนมกันนั้น จะใช้แทน Bonjour แล้วก็แทน au revoir ได้ด้วย คือการพบกันแล้วก็ลาจากกันใช้ salut ได้โดยตลอด เช่นกลุ่มเพื่อนลาจากกันที่สถานีรถไฟ
Salut Sylvie.
Salut Daniel.
Au revoir Louis.
Salut Daniel.
Salut Sylvie.
Salut Daniel.
Au revoir Louis.
Salut Daniel.
ท่านผู้ฟังคะ บางทีเรามีเพื่อนใหม่ โดยที่เพื่อนใหม่นั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่มีคนแนะนำให้รู้จักกัน หรือว่าอาจจะไปพบปะกันที่ไหนก็ได้ แล้วเราก็ยืนอยู่ที่ใกล้ๆกัน ต่างคนต่างก็เขิน ก็เลยแนะนำตนเอง เราจะใช้สำนวนแนะนำให้ท่านผู้ฟังรู้จักคุณอาเลียต โดยใช้ประโยคว่า Je vous présente Madame Aliette Logini ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักคุณอาเลียต โลจินี ถ้าแปลตามตัวก็คือฉันขอแนะนำคุณอาเลียต โลจินีแก่คุณ ดังนั้นเวลาที่ใครจะแนะนำให้ใครรู้จักนะคะ เราใช้สำนวน อย่างสมมุติว่าดิฉันจะแนะนำมาดามอาเลียต โลจินีแก่ท่านผู้ฟังก็จะบอกว่า Je vous présente Madame Aliette Logini คุณอาเลียตจะแนะนำดิฉันกับท่านผู้ฟังเหมือนกันค่ะ
Et moi, je vous présente Madame Ouraï Polkla.
ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักคุณอุไรพลกล้า เธอออกเสียงปอลกล้า ก็คือพลกล้าเนี่ยนะคะ เพราะว่าเธอออกไม่ได้ แล้วเธอใช้คำว่า et moi ตรงกับภาษาอังกฤษว่า and me นี่เป็นลักษณะการแนะนำ ดิฉันแนะนำให้ท่านผู้ฟังรู้จักคุณอาเลียต โลจินี แล้วคุณอาเลียตก็แนะนำให้รู้จักดิฉันแก่ท่านผู้ฟังนะคะ Je vous présente Madame Aliette Logini.
Eh bien moi, je vous présente Madame Ouraï Polkla.
ตอนนี้เราจะมาฟังนะคะว่าเราสามารถจะแนะนำบุคคลต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน จะเป็นที่เรายกย่องเขาอย่างเช่น จะแนะนำมาร์ค แนะนำ Monsieur Legrand นั่นก็เป็นลักษณะของการที่บอกว่าเราสามารถจะแนะนำใช้สำนวนว่า Je vous présente แล้วเราก็จะใส่ชื่อของคนเข้าไปนะคะ
Je vous présente Marc.
ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักมาร์ค
Je vous présente Monsieur Legrand.
ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จัก Monsieur Legrand
Répétez après moi.
คุณอเลียสเวลาที่จะให้ทำแบบฝึกหัดนั้น ถ้าให้พูดตาม เราจะได้ยินเสียงเธอบอกว่า répétez คือพูดตามนะคะ แล้วก็เธอจะใช้บ่อยมากเลย répétez après moi คือ repeat after me
Je vous présente Marc. Je vous présente Marc. Je vous présente Monsieur Legrand. Je vous présente Monsieur Legrand.
เพื่อฝึกการใช้สำนวนการแนะนำนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ
Exercice de transformation.
ให้ทำแบบฝึกหัดโดยการแทนที่เราได้ยินเธอบอกว่า exercice ก็คือ exercise ของภาษาอังกฤษนั่นเอง
Exemple.
ได้ยินเธอบอกว่า example ก็เหมือนกับ example ของภาษาอังกฤษคือตัวอย่าง ให้ทำแบบฝึกหัดการแนะนำให้รู้จักชื่อคนต่างๆนะคะ โดยที่เธอจะมีประโยคนำแล้วก็ให้ชื่ออีกชื่อหนึ่ง เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ โดยที่ยังคงใช้ je vous présente กับชื่อนั้นๆนะคะ
Je vous présente Marc. Hélène.
พอจะเข้าใจไหมคะ เธอให้คำว่า je vous présente Marc ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จัก Marc แล้วก็เปลี่ยนเป็น Hélène ชื่อใหม่นะคะ เราก็เปลี่ยนจาก Marc เป็น Hélène ได้ดังนี้
Je vous présente Marc. Hélène. Je vous présente Hélène. À vous maintenant.
คุณเอเลียสก็บอกว่า À vous maintenant คราวนี้ถึงรอบที่ท่านผู้ฟังต้องทำแบบฝึกหัดแล้วล่ะค่ะ
Je vous présente Marc. Hélène. Je vous présente Hélène. Je vous présente Hélène. Pierre. Je vous présente Pierre. Je vous présente Pierre. Sylvie. Je vous présente Sylvie.
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ท่านผู้ฟังคงสามารถแนะนำผู้คนให้รู้จักกันได้ เป็นการแนะนำผู้ใหญ่ให้รู้จักบุคคลต่างๆนะคะ อย่างเช่นแนะนำให้พ่อแม่รู้จักเพื่อน โดยใช้สำนวนที่พบกันมานี้ค่ะ Papa maman je vous présente Aliette พ่อขาแม่ขาหนูขอแนะนำให้รู้จัก Aliette ค่ะ หรือ Madame je vous présente Monsieur Legrand คุณคะ ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักกับคุณ Legrand ค่ะ
Je vous présente Monsieur Legrand.
Je vous présente Monsieur Legrand.
ตอนนี้ก็คงแนะนำผู้อื่นได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็การแนะนำตนเอง เช่นไปติดต่อสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นจองห้องที่โรงแรม การสัมมนา การนัดไปพบบุคคลต่างๆ เมื่อแจ้งความประสงค์ เจ้าหน้าที่จะถามชื่อ ก็มักจะถามขึ้นต้นว่าคุณคือคุณ ละไว้ให้เราบอกชื่อของเรา ซึ่งตามปกติเรามักจะบอกทั้งชื่อและนามสกุล การถามนำว่าคุณคือคุณ ภาษาฝรั่งเศสใช้ว่า
Vous êtes monsieur? Vous êtes monsieur?
ได้ยินเช่นนี้แสดงว่าผู้ที่มาติดต่อนั้นเป็นผู้ชายนะคะ สำนวนนี้เหมือนจะถามว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ
Vous êtes monsieur?
เรามาฟัง dialogue คือบทสนทนาต่อไปนี้ ผู้ชายคนหนึ่งนัดกับผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่ง ก็โทรศัพท์ไปบอกชื่อไว้แล้ว วันนัดก็ไปพบหน้าห้อง ซึ่งก็มีผู้นัดหลายคนเลยนะคะ ก็ต้องถามหากันแหละค่ะ ต้องดูว่าในรายการนัดมีใครบ้าง แล้วก็มาฟังว่าจะหาพบหรือไม่
Bonjour, monsieur.
Bonjour, mademoiselle.
Vous êtes monsieur
Peter Brown.
Peter Brown. Peter Brown. Ah oui, Peter Brown.
ฟังแล้วคงเข้าใจนะคะ มีการทักทายกันแบบที่เราพบกันมาแล้วมี Bonjour แล้วก็มีการถามว่าคุณชื่ออะไรโดยใช้ Vous êtes monsieur เราพบในตอนนี้ว่า อุ๊ย เป็นการตอบรับนะคะ ถึงจะมีอ้าววิ เป็นการนึกขึ้นได้ว่า อ้าว ใช่แน่นอนเลย
Bonjour, monsieur.
Bonjour, mademoiselle.
Vous êtes monsieur
Peter Brown.
Peter Brown. Peter Brown. Ah oui, Peter Brown.
บ่อยครั้งเลยนะคะ ในหมู่คนหลายสัญชาติมาอยู่ร่วมกันในสังคมหนึ่ง อย่างเช่นว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติ อาจจะมีการเดาสัญชาติของบุคคลนั้นๆ เราพบ vous êtes คุณคือเหมือนกับภาษาอังกฤษว่า you are การถามสัญชาติก็ใช้ vous êtes ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้เราจะได้สำนวนการถามสัญชาติ การใช้ว่า I am ในภาษาฝรั่งเศสว่าอย่างไรเดี๋ยวจะพบกัน แล้วก็รวมทั้งการปฏิเสธในภาษาอังกฤษใช้คำว่า no
Ouraille, vous êtes euh, chinoise? Vous êtes euh, japonaise?
Mais non, je suis thaïlandaise. Et,
Ah!
et vous, vous êtes anglaise?
Non, moi, je suis française.
Ah bon?
Peter Brown est anglais.
Ah bon? คุณอลิยัตถามอุไรว่า
Vous êtes euh, chinoise?
คุณเป็นคนจีนใช่ไหม แล้วก็ลังเลค่ะ ถามใหม่ว่า
Vous êtes euh, japonaise?
คุณเป็นชาวญี่ปุ่นใช่ ไหม ฝรั่งแยกคนเอเชียไม่ออก อันที่จริงเราเองก็ยังแยกชาวเอเชียด้วยกันไม่ออกกันนะคะ แล้วยิ่งเป็นฝรั่งก็ไม่ออกเช่นกัน อุไรก็ตอบว่า Mais non, je suis thaïlandaise. ไม่ใช่ค่ะฉันเป็นคนไทยต่างหาก แล้วก็ย้อนถามกลับว่า Et vous, vous êtes anglaise? แล้วคุณล่ะ เป็นคนอังกฤษใช่ไหม
Non, moi, je suis française.
เธอตอบว่าไม่ใช่หรอก ฉันเป็นชาวฝรั่งเศส ตอนนี้เราก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับสัญชาติต่างๆ แล้วก็เป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ กับการใช้ vous êtes คือ you are กับ je suis I am ทวนนะคะ ชาติต่างๆ ที่เราพบกันมาในตอนนี้ก็มี chinoise ชาวจีน
Japonaise, japonaise.
ผู้หญิงญี่ปุ่น
Thaïlandaise, thaïlandaise.
ผู้หญิงไทย
Anglaise, anglaise.
ผู้หญิงอังกฤษ
Française, française.
ผู้หญิงฝรั่งเศส นอกจากจะบอกสัญชาติแล้วนะคะ เรายังใช้สำนวนการบอกอาชีพ โดยใช้ vous êtes เป็นคำถามแล้วก็ je suis คล้ายๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น
Vous êtes étudiante? Vous êtes étudiante?
คุณเป็นนักศึกษาใช่ไหม Non, je suis avocate. Non, je suis avocate. ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นทนายความ
Ah.
ฟังเสียงคุณลิยัตแสดงความทึ่งนะคะว่าคู่สนทนาท่าทางยังเป็นนักศึกษา แต่เป็นถึง avocat คือทนายความคำว่าโอ้อันนี้อาอะไรจะเป็นการแสดงความประหลาดใจเหมือนที่เราเคยพบมาแล้ว เรามาพบอาชีพอื่นๆอีกบ้างนะคะ
Vous êtes professeur? Vous êtes professeur?
คุณเป็นครูใช่ไหมคะ Oui, je suis professeur. Oui, je suis professeur. ใช่ค่ะ ฉันเป็นครู คำนี้ใช้ได้ทั้งครูหรือว่าอาจารย์ค่ะ
Vous êtes lycéenne? Vous êtes lycéenne?
คุณเป็นนักเรียนมัธยมปลายใช่ไหมคะ
Non, je suis journaliste. Non, je suis journaliste.
ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นนักหนังสือพิมพ์ ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เราก็ได้สำนวนเกี่ยวกับการแนะนำผู้อื่น โดยการที่เราจะใช้ je vous présente แล้วก็บอกชื่อบุคคลที่เราจะแนะนำนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเวลาที่เขาจะถามว่าคุณชื่ออะไร เขามักจะเริ่มต้นด้วยว่า vous êtes monsieur vous êtes madame หรือว่า vous êtes mademoiselle หรือง่ายสุดก็ vous êtes แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นเขาต้องการที่จะถามชื่อเราใช่หรือไม่ แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังได้พบการบอกสัญชาตินะคะ ว่าเราเป็น Thaïlandaise Je suis thaïlandaise Je suis française Je suis anglaise แล้วก็ยังมีอาชีพ ซึ่งในตอนนี้เราก็รู้จักคำที่ใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษ Je suis professeur เป็นครูหรือจะเป็นอาจารย์ก็ตามนะคะ Je suis lycéenne ฉันเป็นนักเรียนมัธยมปลาย Je suis journaliste ฉันเป็นนักหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นขอให้ศึกษาในเอกสารประกอบการรับฟัง แล้วก็พยายามที่จะออกเสียงตามที่เราได้ฟังคุณอาริยัตนำมาเสมอๆนะคะ เวลาของเราสำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ Au revoir, à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต